รู้ไว้ใช่ว่าไซบาแบคาม เรียนไทยง่ายนิดเดียว
ช่วงติวข้อสอบ
เอาละครับ วันนี้เรามาลุยภารกิจพิเศษกันดีกว่า ภารกิจแกะรอยชนิดของคำที่เราจะมาถอดรหัสลับไวยากรณ์ไทยกันแบบเจาะลึกไปเลย ใครที่กำลังเตรียมสอบ NT อยู่ มาทางนี้เลยครับ ภารกิจนี้จะพาไปพิชิตข้อสอบเรื่องชนิดของคำรับรองว่าไม่ยากอย่างที่คิด แล้วหัวใจสำคัญของภารกิจนี้คืออะไรน่ะเหรอครับ มันคือรหัสลับ สี่ คำนี้เลย แค่จำให้ขึ้นใจนะ ชื่อ ทำ บอก แทน แค่นี้เอง รับรองว่าผ่านฉลุยแน่นอน โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่รหัสแรกเลยดีกว่า รหัสชื่อ หรือถ้าจะให้จำง่ายๆก็คือ name ซึ่งรหัสนี้แหละครับ ที่จะมาปลดล็อกความลับของคำนามกันเลย ว่าแต่คำนามมันคืออะไรกันนะ ง่ายนิดเดียวเลยครับ มันก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อของทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของหรือสถานที่ หลักการจำก็ง่าย ๆเลย name ก็คือนาม จบเลย อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ กันดีกว่า อย่างคนก็มีครูแม่ใช่ไหมครับ สัตว์ก็อย่างสุนัข แมว หรือจะเป็นสิ่งของ เช่น โต๊ะหนังสือ และก็สถานที่อย่างโรงเรียน บ้าน เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้เป็นคำนามหมดเลย เพราะมันคือชื่อที่เราใช้เรียกสิ่งเหล่านั้นนั่นเอง นี่คือเคล็ดลับเด็ดสำหรับเข้าห้องสอบเลยนะ ถ้าเห็นคำไหนปุ๊บ แล้วรู้เลยว่ามันเป็นชื่อ เรียกอะไรสักอย่าง ฟันธงไปได้เลยครับว่านั่นน่ะคือคำนามชัวร์ๆยอดเยี่ยม ผ่านไปแล้วหนึ่งรหัส ไปลุยกันต่อที่รหัสลับที่ สอง เลย รหัสทำหรือ action รหัสนี้จะทำให้เรากลายเป็นเซียนเรื่องคำกริยาเลยล่ะครับ คำกริยาก็ตามชื่อรหัสเลยครับ มันคือคำที่บอกการกระทำหรือ action นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือคำที่บอกว่าประธานของประโยคกำลังทำอะไรอยู่นั่นแหละ ตัวอย่างที่เห็นกันบ่อยๆ เลยนะ ก็จะเป็นการกระทำที่ชัดเจนมากๆ อย่างเช่น กิน เดิน วิ่งอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างที่ต้องจำไว้นะครับคำที่แสดงสภาวะอย่าง เป็น อยู่ มี พวกนี้ก็ถือว่าเป็นคำกริยาเหมือนกันนะ มา นี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับเด็ดเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคำคำนั้นเป็นสิ่งที่เราใช้ร่างกายทำได้ อย่างเช่น ขยับตัวได้แสดงท่าทางออกมาได้ ร้อยทั้งร้อยเลยครับ มันคือคำกริยาแน่นอน โอเค ไปต่อกันเลยกับรหัสที่ สาม รหัสนี้คือ describe หรือการบอกลักษณะ ซึ่งมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ช่วยเลยครับ คอยอธิบายคำอื่น ๆ ในประโยค ให้เราเข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้น คำวิเศษนี่ โอ้โห หน้าที่เขาตรงตัวมากๆเลยครับ ก็คือใช้บอกลักษณะ หรือ describe นั่นแหละ มันอาจจะมาขยายคำนามให้เราเห็นภาพชัดขึ้น หรือมาขยายคำกริยาเพื่อให้เรารู้ว่าการกระทำนั้นมันเป็นยังไง สรุปคือมันมาเพื่อเพิ่มรายละเอียดให้ประโยคนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะ ถ้าเราพูดว่า เด็ก ตัวเล็กคำว่าตัวเล็กนี่แหละครับ ที่มาอธิบายคำนามคือเด็ก หรือถ้าบอกว่า วิ่ง เร็วมากคำว่าเร็วมากก็มาขยายคำกริยาคือวิ่งไงครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะคำบอกสีบอกจำนวนก็เป็นคำวิเศษได้เหมือนกัน เวลาทำข้อสอบนะ ให้ลองตั้งคำถามในใจกับคำนั้นดูว่า เอ๊ะคำนี้มันบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำอื่นหรือเปล่านะ ถ้าคำตอบคือใช่ ถ้ามันกำลังอธิบายอะไรบางอย่างอยู่ นั่นแหละครับคำวิเศษชัวร์ๆและแล้วเราก็เดินทางมาถึงรหัสลับสุดท้ายของภารกิจนี้กันแล้วครับ รหัสที่ สี่ นั่นก็คือ replace หรือการใช้แทนนั่นเอง คำสรรพนามโห หน้าที่ของมันง่ายมากๆเลยครับ ก็คือเอาไว้ใช้แทนที่คำนาม เพื่ออะไรนะหรอ ก็เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องพูดชื่อเดิม ซ้ำไปซ้ำมาให้มันน่าเบื่อนะสิครับ แล้วคำที่เราเจอกันบ่อยสุดๆ ในข้อสอบเลยนะ ก็พวกนี้แหละ ฉัน เธอ เขา เรา มัน จำคำพวกนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ นี่แหละคือคำสรรพนามตัวท็อปเลย ดังนั้นเคล็ดลับก็เลยง่ายมาก ถ้าเมื่อไหร่ที่เห็นคำที่ถูกใช้แทนที่ชื่อ ไม่ว่าจะเป็นชื่อคน อย่างนนท์หรือคุณแม่ หรือแม้แต่แทนชื่อสัตว์อย่างสุนัขคำนั้นแหละครับ คือคำสรรพนามอย่างไม่ต้องสงสัยเลย สุดยอดไปเลย ตอนนี้เรารู้รหัสลับครบทั้ง สี่ ตัวแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปลุยด่านสุดท้ายกัน เรามาทบทวนสรุปภารกิจกันสักหน่อยดีกว่า กับตารางรหัสลับฉบับสมบูรณ์ โอเค มาทวนกันเร็วๆอีกครั้งนะ คำนามคือชื่อหรือ name จำได้นะ คำกริยาคือทำหรือ action คำวิเศษคือบอกหรือ describe และสุดท้ายคำสรรพนามก็คือแทนหรือ replace นี่แหละครับสี่รหัสสำคัญจำให้แม่นๆเลย เอาล่ะ ทบทวนกันแล้วก็ถึงเวลาของด่านสุดท้ายจริงๆสักที มาดูกันดีกว่าว่า ทักษะที่เราเรียนรู้กันมาเนี่ย จะเจ๋งแค่ไหน คำถามข้อแรกมาแล้วครับ จากประโยค เด็กชายนนท์วิ่งเร็วคำที่ขีดเส้นใต้ไว้ คือคำว่าวิ่ง เอ๊ะ มันคือคำชนิดไหนกันนะลองคิดดูสิครับ และคำตอบก็คืออ้อคำกริยานั่นเองครับ เพราะมันคือการทำหรือ action ไงล่ะ ไปต่อข้อ สอง เลย คุณแม่ซื้อผลไม้มาฝากคำว่าผลไม้คือคำชนิดไหนครับ ถูกต้องนะครับคำตอบคือคำนาม เพราะมันเป็นชื่อหรือ name ของสิ่งของนั่นเอง เก่งมาก มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ในประโยคที่ว่า เขาทำการบ้านเสร็จแล้วคำว่าเขาเนี่ยเป็นคำชนิดไหนกันนะ เยี่ยมไปเลย คำตอบที่ถูกต้องก็คือ replace หรือคำสรรพนามนั่นเองครับ เพราะมันใช้แทนชื่อคน โอ้โห ถือว่าภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงด้วยดี ในเมื่อตอนนี้เราสามารถถอดรหัสลับเรื่องชนิดของคำได้แบบสบายๆแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วความลับของไวยากรณ์เรื่องไหนกันล่ะ ที่เราพร้อมจะไปปลดล็อกกันเป็นเรื่องต่อไป
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ